เบิ่งพี่น้อง สวนนี้บ่ทันเก็บแม่นบ่น้อย
เก็บแล้ว
เก็บจักมือแล้ว
สวนนี้ เก็บละประมาณ สองมือ
สวนใหม่เนาะพี่น้องเนาะสวนใหม่มาเบิ่งเบิ่ง เบิ่งบักแตง มันออกไปตอนซ่อนครับพี่น้องโอ้ยตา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 ยสมออกหลายครับ อันนี้คือตัด ตัดใบมันออกพี่น้องพอใบมันปกคลุมแห้ง เออมันสิ เฮ็ดให้หน่วย หน่วยบ่งาม เออก็เป็นว่าตัดออก เบิ่งเอาพี่น้อง นี่แต่บักแตงตั้งโคโจเกเกอยู่ ตอนซ่อนครับพี่น้องโอ้ย มีแต่หน่วยบักแตงพี่น้องบัดโอ้ยข้างนี้ก็คือกัน ตั้งโกโจเกเจอยู่พี่น้อง โอ้ย เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา โอ้ยแต่เราซ่อนเลยพี่น้อง นี่แต่บักแตง แปลงนี่ก็สิประมาณ ห่วยไร่หนึ่งแล้วพี่น้อง เบิ่งเอา บักแตงอยู่นี่ก็สิหลาย บ่แม่นสิได้ ทีละตันพุ่นบ่ โอ้ยสิมัน ตอนซ่อนหลายพี่น้องโอ้ยตั้งโกโจเกเจอยู่
กำลังใจเจ้าของ
นี่เป็นการตัดใบออกพี่น้องเบิ่ง
เอา
วิธีการตัดใบ ออกเพราะตอนนี้มันคุ้มเนาะครับคุ้ม บังแสงบังหยัง เจ้าของสวน สาวสวยกับลูกหลานผมนี่ละ ก็ ตัดใบมันออก เพื่อว่า ให้แสง ผ่านได้ดี หน่วยก็สิงามหน่วยก็สิจบพี่น้อง
โอ้ย
เออเสือล่ากับบ่ลงได้บาทแม่นบ่น้อย
โบโบโบ
เออเสือล่ากับบ่ลง
กะ มันก็ได้รับแสงแดดแน่
เออรับแสงแดดเนี่ยเต็มที่แม่นบ่ล่ะเออ
ซึ่ง การที่เป็นเชื้อราหรือว่าอีหยังมันก็สิ
อืม เฮาก็ทีมไปเรื่อยเออมันก็สิบ่ได้ติดต่อไปเรื่อยล่ามไปเรื่อย
เฮาก็เอาออก ล่ามอืม
เอาหน่อย อ่า แจ้งพิกัดสวนเนี่ยเออผู้ใดสนใจก็
เอา
ติดต่อมาได้
พิกัดสวนกับบ้านนาตาย
เออ
ขันมาว่าสาวสวนแตงบ่ พี่น้องเฮ็ดแตงอยู่บ้านนาตายเฮากะเพิ่นหูจักเบิด
เออ ราคาเป็นกันเองมาเอาสวนแห้งถือแม่นบ่
มาเอาแห้งสวนแห้งถือ
เออ
ผู้ใดอยากว่า เออบ่มีหยังเฮ็ดอยากจะรับ บักแตงไปขายส่งขายปีกบ่ ก็มาเพราะว่าเฮา เฮ็ดกันหลายคนอยู่
เออ
เฮ็ดตลอดราคาถูกราคาแพงก็ตามตลาด
เฮ็ดตลอด เออ
อืม
อืม
ย่ำถือก็ถือ พิกัดอยู่บ้านนาตาย
แต่ขันมาขันมาหากันอยู่สวนนี่ถือเป็นถือแถมเป็นแถม
แมน
โอ้มาเด้อพี่น้องเด้อ
เก้าบาทก็ได้พายเซ่
เออพิกัดเออบ้านนาตายตำบลกระบินเฮานี่ล่ะเออ เออเศร้าบาทพ่ายเซ่ว่าซั่นว่ามามามา ผู้ใดมีการมีงานหรือว่าเสียไปขายปีขายทรง ก็สามารถติดต่อได้ ทางส่องพญจรผ้ามวลก็ได้พี่น้อง
แมนถ้าอยากมีการมีงานจะได้บักแตงมารับ
เออส่องพญจรผ้ามวลก็ได้ เออ
ก็ติดต่อส่งเพิ่นนี่ละ
อ่า
จะได้บักแตงไปการไปงานบ่งานบวชงานแต่ง
อืม
ถึงเฮียนไม่บ่
อืม
เอาวุ้นเอวบ่
เออ
มาโลด
มามาเลยมาเลย
สั่ง
ติดต่อมาทางส่องพญจรผ้ามวลก็ได้
ได้ได้ได้
เออคอมเมนต์เข้ามา ผมก็จะส่งเบอร์โทรให้พี่น้องโอเค ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากตอนพี่น้องไปซ้ำนี้สวัสดีครับ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่เล่นนี่พี่น้องมันจบอีดีงามอีดีหลายดกครับบักแตงสมาดกครับแท้แถวไปพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา แปลงนี่ จบครับ สวนบักแตงเงินล้านนี่พี่น้องมันธรรมดา ฟังทางนี้ก็มีอีกพี่น้อง มันมันว่าผู้ชายที่เป็นผู้เฮ็ด ผู้หญิงคักๆแน่ๆได้เป็นผู้เฮ็ดนี่ ตรงนี้เนี่ยเก็บ เก็บรวยไปหลายรุ่นแล้วพี่น้องแต่ก็ยังมีอยู่ เก็บไปหลายรุ่นแล้วหลายมือแล้ว เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วพี่น้องแต่ว่า หน่วยมันก็ยังมียังงามอยู่ ถือว่า เจ้าของสวนเพิ่นรักษาต้นมันไว้ได้ดี เพิ่งเอาพี่น้องโอ้จากหน่วยใหญ่แต่หน่วยใดเนี่ย อุ้ยสายครับ งามครับงามครับ ครับพี่น้องสำหรับการรีวิว สวนหมักแตง เงินล้าน เอ่อซึ่งเอามาให้พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดอยากเฮ็ดผู้ใดอยากทำก็ สามารถเฮ็ดได้พี่น้อง เอ่อ เฮ็ดถูกต้องตาม ระบบมัน เงินก็เข้าถุงหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากตอนพี่น้องไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ